สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน อ้นก็สิมาป่นจิล่อเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เฮือนเอื้อยอ้น หามาแล้วก็คั่วป่นเลยพี่น้อง ยังจี่อันนี้อยู่พี่น้อง มันเทียนนี่ได้เท่านั้นแหละพี่น้อง เลาะหาขุดมันบ่ค่อยเห็น จี่ผักบั่วพี่น้อง หมากเผ็ดเฮาก็จี่แล้วเรียบร้อย ผักบั่วก็ล้างแล้วก็ซอยเรียบร้อยพี่น้อง สิใส่ป่นจิล่อ แกะแล้วเรียบร้อย หอมแดงก็ตำ นี่ก็เอาจิล่อลงมาตำ ป่นจิล่อก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง สองอ้ายน้องเด้อพี่น้องเด้อ ได้ส่ำนี้ แบ่งกันพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็แบ่งกันเอาเมือกิน อ้นก็สิเอาเมือสู่ลูกสู่ผัวกิน แล้วก็สิย่างไส้นำแน่ เอื้อยเพิ่นให้ไส้ ให้ไส้มาย่างเนาะ แล้วก็สิย่างอยู่นี่เลย ป่นจิล่อแล้วอ้นก็มาย่างไส้ ใส่หมู ย่างไส้หมูกันแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มา มา มากินนำกัน ป่นจิล่อพี่น้อง ผักกับเฮากับสลัดพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮือนเอื้อยพู้นแหละพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาทุกคนทุกคน มากินข้าวพี่น้อง
แต่หลังขาพี่น้อง เอาโตโต ดื้อไอ้หมา ขี้ดื้อเอ้ย ไอ้ตะกร้านี่
เฮ้ย หยุบเลย
ฮะ
ขามันหยุบอะ
บ่ หยุบนะ
เนี่ย
อักคัน
ชอบ
มีคนที่หล่อนี่
กินข้าวแล้วก็จะไปหับลูก ข้าวเพลนะพี่น้อง ลูกจะเลิกโรงเรียนตอนแลง หับลูกแล้ว จะหาอาบน้ำแล้ว
ว่างานไม่ใช่แบบแกงขี้เหล็ก
อืมชอบ
เฮ้ยบอกว่าอ่อนแต่เขากินนะก็อยากกินแกงขี้เหล็ก
อืม
อืม
เอาปิดมาก็หลายเติบ
บะ
โทรบอกแล้วเราเอามาต้ม
ใช้พื้นก็ได้พื้นลายเนี่ยเอาเตาใหญ่กระดาน เห็นมันใบบางงาม โตยแม่เอาบ่วะใบขี้เหล็กก็เก็บ ลายฮะ
ตัวนอกไอ้ทองหล่นล่มนะ
มา เอาไปนะ
จิ้วแล้วมันเจือกอยู่ซ้าย
อืม อยู่ท้ายสมหล่อ
ก็ไปเบิ่งในคลิปมา
ยังไปเบิ่งยังแล้ว ป้อนขาลูกครับ บ่อยู่ห้อง
โอ้ยคันอยู่เว้ยเกาอยู่ค่ะ
เบิ่งตุ่มมัน
เนาะ
ป้อนข้าว
ใส่หมูนี่ไปคมเนาะ
อืมบ่คมเอ้ยบอกจะแซ่บ ลูกยำได้คมยำนั่นก็เขาซื้อ เอาเลย อืม อืม อ่าฮะ
อ๋อ กินยาหนูอยากกินข้าวด้วยค่ะ
บ่ให้ป้อนลีหรอ
บอก
เออไข่จนหมด
ยาจะมากินละ
เมื่อมากิน
ยัง น้ำบริหารได้อาบถ้าอาบความควาย
อืม
หาน้ำอุ่น
ห้องสะหมดปลาผลิต หมดสะเครื่องแล้วก็ให้อยากออกมานอก
สะละเครื่องค่ะ
อืม มีแต่เครื่องกระตาเก็บกู้มาให้นะ กระตานะอัดแม่กระตาเครื่องมันนะ
อืม พอก็เมื่อยแล้ว
ให้บริษัทกับบ้าซะเออเดี๋ยวเห็นก็เฮ็ดบ่
สลัดหมูหวาน
บ่แม่กูใส่มึงนี่ อืม
น้ำเหล้า
อืม
ก็จะไปหากูกับปูมาไว้กินแน่
ร้านแรงอยากกลิ่น เอาเบิ่ง น้ำบกน้ำบกเลยกัน ซาปลาซิว คือปีกายจะบักลายปีกาย พี่ก็บอกไปดอกจะเป็นวัดเหมือนกัน
อยู่ทางนี้น้ำยังหลายอยู่
วัน ช่างอุ้ยมาวันเสาร์บ่
จังว่า
โทรหาจังหน่อย กินข้าวเมือรถ ไปเอารถเด้อ ไปคุย
ตะเว็นแท้ๆ คือเอาตะเว็นแท้ เฮานี่แหละไป เฮากินข้าวแล้วเฮาก็ไป ฮะ น้ำในถังยังหลายบ่เฮ้ย
แล้วยัง อยากอาบจะเท่าไหร่
พออยากซักผ้าแล้วใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอซัก คันหัว
ซุบหมูอีก ดื้อหลาย บ่เข้าหน้ากล้อง
ซุบหมูก็เป็น
ดื้อหลาย ดื้อหลาย
หมาเมื่อคืนเขานอนในเฮือนได้ หมาน้อย
บ่
จัดประตู เหมือนมันฮ้องเมื่อคืน บักบอลลุกมาไขประตูให้มัน โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง